Please subscribe Happy Family.
อันนี้หมูฝอย
โอ้อันนี้หมูฝอยนะ ยายน้อยเอาหมูฝอยมาให้ชอบไหมอ่ะดูสิเนี่ย อ่ะดู
อืม
ดู
ยังก็ได้ของมึง
มีปฏิทินด้วย นี่เนยสด
โอ้ ยายน้อยซื้อขนมปังไอ้นี่
ใช่ใช่ใช่ที่ตลาดมีนมีเนี่ยเขาขาย 65
แพงนะ
นี่อะไร
บาท
ต้องซื้อ50เนาะ
มันเขารับมานี่ขนมญี่ปุ่นอร่อย
ขอบคุณครับ
นี่เขาชอบนี่ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับ
ขอบคุณยายน้อยก่อน
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับลูก
ขอบคุณยายน้อยก่อนเร็ว
ขนมอะไร
ไหว้สวยๆ
ขนมเด็ก
ขนม
ขนมลูกขนม
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณยายน้อยโอ้ยไหว้สวยยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วย
ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วย
ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานยิ้มหวาน อาหารมาแล้วเดี๋ยวมัน
นี่สามชั้นสามชั้น
<laughs> เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่
มันเดี๋ยวรอแป๊บนึง มันดิบอยู่ลูกต้องเอาลงไปต้มก่อนนะลูกน้องจิ
รอก่อนนะ
เดี๋ยวกินมาม่าเหลือ
นชอบ มันยังไม่เดือดเลยให้มันเดือดปุ๊ดปุ๊ดก่อน
เอ็น
เดี๋ยว ยังไม่สุกเลยลูก <laughs> ยังไม่สุกเลยให้สุกก่อนได้ไหมรอแป๊บนึงนะ
รอก่อนนะ
รอก่อนนะรอก่อนรออีก2 นาที
ปูอัด
บะหมี่หยก
2 นาทีพอไหม
เดี๋ยว
2 นาทีนะรอ2 นาทีนะลูกโอ้อย่าเอาเข้าปาก
บะหมี่หยกเอาไปน้ำดำ
มีหยก
เดี๋ยวมันแทงปากลูกเดี๋ยวมันแทงปาก
มันสุกอยู่แล้วนะ
ไม่มีรสชาติ
น้าน้อยจะลวกมันอีกไหมคะ
อ๋อพอก่อนลูก
มันสุกแล้ว
อ๋อมันสุกแล้วก็กินได้เลยลูกหนูเอาไปวางตรงหนูอ่ะ แบ่งกันลูก ยายให้นะ
เต้าหู้น้ำดำป้าเมย์
เดี๋ยวยายทำให้ยายน้อยทำให้ ใส่ถ้วยได้ไหมอึ๊บแล้วก็หนูก็เอา ตะเกียบ ตะเกียบ ช้อนเหรอลูก ช้อนเหรอตะเกียบช้อนมันใหญ่ไปมันใหญ่ไปมันคีบเนี่ยเอาตะเกียบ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 
เอาคนละ ก็เอาไว้ดำ
ตะเกียบแล้วใส่ปาก ตะเกียบตะเกียบ
เอาสับของใหญ่ๆ
อร่อยอร่อยอร่อย น้ำจิ้มเด็กๆมีไหม อ๋อน้ำจิ้มอยู่ทางนู้นใหญ่ๆเทน้ำจิ้มใส่ดิ นู้นข้างๆน่ะ
รอก่อนลูกรอก่อนให้มันเดือดก่อน
<laughs> ใหญ่ ใหญ่ๆมีเขามีน้ำจิ้มหลายอย่างมีน้ำจิ้มเผ็ดๆกับน้ำจิ้มไม่เผ็ด อยู่ใหญ่ๆอันนั้นพริกกระเทียม อันนั้นพริกกระเทียม อันนั้นพริกกระเทียม นั่นเป็นอยู่ในขวดน่ะน้ำจิ้มอ่ะแล้วก็ไอ้ขวดเล็กๆนั่นคือมะนาวนั่นแหละน้ำจิ้มเผ็ดอันนั้นใหญ่ๆน้ำจิ้มมี อ๋อมีแค่นี้แหละเทลงไปถ้าอยากจะใส่มะนาวกับพ
อยู่ดีๆกุ้งก็สุก
ริกกระเทียมก็ใส่เติมเอา
รอก่อนลูกมันยังไม่เดือดเลย
มันยังไม่เดือดอ่ะ ไม่เดือดแล้วลูกกินท้องเสียนะ ต้องให้นะมันเดือดปุ๊บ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 ก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บก่อนโอ้ยโอ้ย
ปลาดอลลี่
อร่อยไหมลูกอร่อยอันนี้ให้หมดก่อน
ผู้ชาย
เอายายทำให้ไหม
ผู้ชายพี่ขอน้ำดำอย่างเดียว
ยายน้อยทำให้ไหม ยายน้อยทำให้นะ
เอากัน
อ่ะ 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 อ่ะแล้วอ่ะอ่ะคีบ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  คีบ
ที่มาจีบมา
คริสต์มาส New Year เออ เออ Merry Christmas โอ้ใส่เสื้อ Merry Christmas ด้วยสีแดงด้วย Merry Christmas ใส่ ยายน้อยคีบให้ใช่ไหมลูก
ปลาดอลลี่
ปลาดอลลี่ เป็นศูนย์รวม ศูนย์รวมซุปเลยศูนย์รวมซุป ใหญ่ๆก็เอานี่ที่น้ำอ่ะน้ำซุปกับที่ตักอ่ะใหญ่ๆ
เดี๋ยว
ไอ้ยาทำกระแต
น้องจีนก็เดี๋ยวมันเดือดก่อนแล้วก็เดี๋ยวใหญ่ๆตักให้หลานด้วยนะ ตักใหญ่ๆก็ตักเริ่มเดือดแล้ว อ๋อเรียกพี่จิน เรียกพี่จินพี่จินเต้น พี่จินเต้น เยี่ยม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  เยี่ยม สวัสดีค่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับแล้ว สวัสดีครับแล้ว สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าเพิ่งนะเดี๋ยวแจนจะลดความร้อนลงก่อน
สวัสดีครับ ใหญ่ๆให้น้องแจนเขาตักให้ทุกคนอ่ะ
เดี๋ยวลูก กลางกลาง
พี่จีน
กลางกลาง
ดูน้อง
กระเด็น
นายจ้ากินดิลูก อร่อยอร่อยอ้าม อร่อยอ้าม อ้าม เยี่ยมอร่อยไหมลูกอร่อยอร่อยทำไงลูกอร่อยทำไงอร่อยลูกอร่อยโอ้ย
อร่อยทำไงอร่อย อร่อย อร่อย
ไม่สนใจเลยอร่อยทำไงโอ้ย
อร่อยทำไงอร่อยทำไง อร่อย
อร่อยใหญ่ๆอร่อยใหญ่ๆอร่อยใหญ่ๆอร่อยน้องนี่น้องกินน้องกินก็อร่อย
กินอร่อยอร่อย
อร่อย อร่อย
มาม่าอร่อยไหม
อร่อยเดี๋ยวรอน้ำซุปนะ น้ำซุปนี่อ่ะ เป่าด้วยเป่าน้ำซุปด้วย เป่างี้เป่างี้ เป่านะยายน้อยเป่าให้ ไหนเป่าแล้ว เป่าแล้วเป่าแล้วลองชิมน้ำซุปสิ อ๋อไม่กินเหรอสั่นหัวเหรอ สั่นหัวเหรอสั่นหัวเหรอ สั่นหัวเลยเนี่ย
ห่วยเหรอ
แกห่วยอ่ะหนูกินแก๊กหวยยายน้อยนะคะ เอาอะไรจ๊ะเอาอะไรจ๊ะ
เอาอะไรเอาอะไรอีกลูก เอากุ้งเหรอ
เอากุ้งอ๋อแต่ว่าแม่แจนต้องเอาแต่เนื้อให้ลูกนะ ให้แม่แจนทำให้ให้แม่แจนทำให้
เดี๋ยวแม่
เดี๋ยว
สั่งให้อีกเอากุ้งอีกเปล่า
เอากุ้งอีกเดี๋ยวแม่แจนเอา
ฮะ
เปลือกกุ้งออกให้ลูก เอาเปลือกกุ้งออกให้ลูก
ร้อนไหมลูก
ร้อนร้อน
เอาได้อยู่
ร้อนได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เอาดอกหลง ขาหลงไม่มี ไม่เอาสีแดงไม่เอาไม่เอาขาลงลูก ที่เขากินเนี่ยแต่ก่อนรถไฟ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  สวยมากเลยรถไฟ
นั่งจ้ะ
น่ากินน่ากิน เนี่ย นินจากินอิ่มแล้วเดี๋ยวกินไอติมเดี๋ยวค่อยกินไอติมนะลูก
นั่งจ้ะ นินจากินอิ่มไหมยังนินจากินอิ่มไหมยัง นินจากินอิ่มไหมยังมันบอกว่าอิ่มแล้วยัง
เขาอิ่มแล้วเขาอิ่มแล้วเขากินหลายอย่างแล้วเดี๋ยวสั่งไอติม
เอาวางลึกโทรศัพท์วางลึกวาง กินอิ่มไหมยังนะจ้าอิ่มไหมยังอิ่มไหมยังอิ่มไหมยังครับ
ปลาดอลลี่ดอลเลอร์
ปลาดอลลี่
แครอท แครอท
กินดีๆลูกน้องจีนกินดีๆลูก
ดูอะไรนะจาดูอะไรดูอะไรดูอะไร
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ ตัวตรงๆลูกกินอ่ะ
ดูอะไร เฮ้ยจาดูอะไรโทรศัพท์ดูอะไรอะ ดูอะไรเป็ดเป็ด
โอ้
มันแข็งมันแข็ง
อร่อยอร่อยไอติมไอติมอ่ะให้แม่ทำให้
ลอง ลองมา
ให้แม่ทำให้โอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องให้แม่มันไอช้อนมันแข็ง
ไอติมมันแข็ง ไอติมมันแข็งเป๊ะเลย
กินใหญ่
ไหนสวยสวยก่อน
เอาคุณตาสวยๆสวัสดีครับสวยๆ
อัน นี้เท่าไหร่ลูก 2 บาทเหรอ
200
สองเท่าไหร่ลูก
สองใบ200แบงค์ละ100สองใบ200
สองเท่าไหร่ลูก
200
200
200 200
แล้ว
ไหว้ยายน้อยสวยๆไหว้ยายน้อยสวยๆก่อน
ไป สวยๆก่อนไปสวยๆไปสวยๆสวัสดีครับสวยๆก่อน
โอ้โห
ไปเล่นของเล่นแล้ว
มันใจ
สวัสดีครับสวยๆก่อน
ไม่เอาล่ะยายน้อยให้ไม่เอาเหรอ
สวัสดีครับสวยๆสวัสดีครับสวยๆก่อน
ไหว้สวยๆก่อน ไหว้สวยๆก่อนซื้อขนมอ่ะ
เอาไว้ซื้อขนมอ่ะ
อ่ะอันนี้ให้พี่
ขอบคุณครับ
พี่
ให้พี่
ขอบคุณครับก่อน
จีน
นี่อันนี้
ขอบคุณครับยายน้อยก่อน
บอกนี่ของพี่เขา
ขอบคุณครับ
ของหนูได้แล้วของพี่เขา
ขอบคุณครับสวย ขอบคุณครับสวย
อ้าวขอบคุณครับสวยๆ
แล้วนินจาขอบคุณครับหรือยัง
ขอบคุณครับหรือยัง
ครับอันจะ
นินจาขอบคุณครับยายน้อยหรือยัง
ขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณครับสวย
โอ้ ยสมาธิไม่มีอ่ะ
ขอบคุณครับสวย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับยายน้อยก่อน
ครับสวยลูก
ให้แม่แจนแม่
ขอบคุณครับ
แม่แจ
แจน
ขอบคุณครับ
น
อ่ะ
ยายน้อยก่อน
ให้แม่แจน
ครับสวย
อ่ะให้แม่แจนดูแม่แจน
แม่แจน
แม่แจนเนี้ย
ไม่
แม่แจน หนูดูแม่แจนได้เท่าไหร่แม่แจน แม่แจน
ขอบคุณค่ะ
แม่แจนแม่แจนอ่ะใหญ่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  อ่ะใหญ่ใหญ่ดูใหญ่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 
ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับสวย
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่
ขอบคุณครับสวย
ใหญ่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 
นินจาขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ใหญ่
ครับยายน้อยหรือยัง
สวย
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณเขายายน้อย
ขอบคุณครับสวย
ครับ ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวาน
เอ๊ะหวานด้วย
ครับครับ
ยิ้มหวานด้วย
ยิ้มหวานด้วยโอ้ยหวานจังหวานเจี๊ยบจ่อยเลย
ครับขอบคุณครับสวย
หวานเจี๊ยบจ่อยเลย
ขอบคุณครับสวยลูก
ไม่ต้องโยนนะลูกไม่ให้โยนนะลูกไม่ให้โยนนะ
ขอบคุณครับสวย
ไม่ให้โยนนะลูก ไม่ให้โยนนะเดี๋ยวมันกระเด็นหนี
ไป ยุก
คร
ขอบคุณครับสวยัๆ
ไก่
บขอบคุณสวยๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยายน้อยจะกลับบ้านแล้ว
ขอบคุณครับสวยๆเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครั
ขอบคุณครับยิ้มหวานด้วยขอบคุณครับ
บยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยว ไปกับยายน้อยไหมไปกับ
ขอบคุณครับ
โอ้
ยายน้อยไหม
ย
ไปกับยายน้อยไหม
โอ้ ย
ขอบคุณครับยังไง
ไปกับยายน้อยไหมไปกับยายน้อยไหมไปไหมลูก ไปไหม Thank you for watching ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมช่อง Happy Family นะคะ